สวัสดีครับท่านผู้ชม จับตากุนซือคนใหม่ของสิงห์เจ้าท่า ดีกรีรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในขณะที่สื่อเวียดนามเปิดสาเหตุทำไมไร้แข้งเวียดนามในเจลีกญี่ปุ่น หลังจากญี่ปุ่นเปิดแข้งไทย หกรายรวด จับตากุนซือคนใหม่ของการท่าเรือเอฟซีดีกรีไม่ธรรมดา การท่าเรือเอฟซีจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือไม่ หลังจากที่อดีตกุนซือเชลซีโผล่ห้อง วี ไอ พี ชมเกมที่แพทสเตเดียม หลังจากที่อัฟรามแกนอดีตผู้จัดการทีมเชลซี ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโผล่นั่งชมเกมท่าเรือที่แพทสเตเดียม โดยอดีตกุนซือเชลซีได้ชมเกมคู่ระหว่างการท่าเรือเอฟซีเปิดสนามพบกับลำพูนวอริเออร์พร้อมกับโค้ชเอ็กอดีตผู้ช่วยของมาโน่โพลกิ้งซึ่งปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของท่าเรือ และเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชจับตาทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกย่านคลองเตยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือคนใหม่หรือไม่ หลังจากผลงานของทีมยังไม่คงเส้นคงวาสำหรับอัฟรามแกนเคยคุมทีมเชลซีในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด พาทีมเชลซีจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยมีคะแนนห่างจากแมนยูทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้น และรองแชมป์คาร์ลิงคัพและที่สำคัญพาทีมเชลซีเข้าชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ก่อนที่จะแพ้ในการดวลจุดโทษให้กับแมนยูหลังจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชื่อว่าแฟนบอลเชลซีน่าจะจำแมตช์นี้ได้ดี จับตาอัฟรามแกนเจ้าตัวจะเข้ามาคุมทีมท่าเรือหรือไม่ สื่อเวียดนามได้เปิดสาเหตุแชมป์อาเซียนคัพไร้ชื่อลุยศึกเจลีกญี่ปุ่น หลังจากที่ญี่ปุ่นเปิดตัวแข้งไทย หกรายรวด กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียว หลังจากที่สโมสรญี่ปุ่นประกาศเปิดตัวนักเตะไทย หกรายรวด ไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ทั้งเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์ ปีกจรวดทีมชาติไทย ไปร่วมทีมเซเรโซโอซาก้า ทีมยักษ์ใหญ่ในเจลีกหนึ่งของญี่ปุ่น เอกนิษฐ์ปัญญาไปร่วมทีมเอฮิเมะเอฟซีทีมในเจลีกสองของญี่ปุ่น ล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามได้ตีข่าวใหญ่ หลังจากที่เจลีกญี่ปุ่นได้เปิดตัวนักเตะไทย หกรายรวด สื่อเวียดนามได้เปิดสาเหตุไร้แข้งเวียดนามในเจลีกญี่ปุ่น หลังจากที่เพิ่งประกาศศักดาคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ โดยสื่อเวียดนามได้มองว่านักเตะเวียดนามในตอนนี้แข็งแกร่งกว่านักเตะไทย เนื่องจากนักเตะเวียดนามในตอนนี้ยังไม่ต้องการไปค้าแข้งยังต่างประเทศ โดยทางสื่อเวียดนามจึงอยากวิงวอนให้นักเตะเวียดนามเปลี่ยนทัศนคติใหม่ออกไปค้าแข้งยังต่างประเทศให้มากขึ้น พร้อมทั้งอยากให้สมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามและสโมสรในเวียดนาม เพิ่มกลยุทธ์สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรในญี่ปุ่นเหมือนที่ไทยทำ โดยสื่อเวียดนามได้มองว่าเจลีกญี่ปุ่นไม่มีขีดจำกัดแสวงหาโอกาสสำหรับนักเตะไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นักเตะไทยได้รับการยกย่องว่ามีคุณภาพและมืออาชีพมากที่สุดในอาเซียน ซึ่งไม่ถูกต้องเลย ตอนนี้เวียดนามเพิ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าทำผลงานได้ดีแค่ไหน ไม่แพ้ทีมชาติไทยทั้งสองนัดในรอบชิงชนะเลิศในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามการที่ไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่น ไม่ใช่ว่านักเตะไทยจะแข็งแกร่งกว่านักเตะเวียดนาม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของสมาพันธ์ฟุตบอลและบทบาทของสโมสร รวมไปถึงความต้องการของนักเตะด้วย โดยนักเตะเวียดนามยังลังเลที่จะไปค้าแข้งยังต่างประเทศ เพราะไม่พร้อมข้อจำกัดด้านภาษาและการปรับตัวกับวัฒนธรรมใหม่ นอกจากนี้สื่อเวียดนามยังได้มองว่าสาเหตุที่นักเตะไทยไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่นง่ายกว่านักเตะเวียดนาม มาจากสโมสรดำเนินการแบบอย่างสไตล์มืออาชีพ สโมสรไทยจึงมีสัมพันธ์ที่ดีกับญี่ปุ่น และการเจรจาสัญญาง่ายกว่านักเตะเวียดนาม ครับนี่คือบทวิเคราะห์ของสื่อเวียดนามกับการย้ายไปค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่น และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไร และสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามอีกสำนักยังได้ตีข่าวอีกว่ามาชาทาระอิชิกุนซือทีมชาติไทย เสนอชื่อเหงียนกวงดึกลุยศึกเจลีกญี่ปุ่น ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาชาทาระอิชิแพ้กับเวียดนามในศึกอาเซียนคัพนัดชิงชนะเลิศ ส่งผลให้ทีมชาติไทยพลาดแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่แปด และล่าสุดซีนิวสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามรายงานว่า มาชาทาระอิชิกุนซือทีมชาติไทย สายตาสุดเฉียบคมเสนอชื่อเหงียนกวงดึก ยอดกองกลางทีมชาติเวียดนามไปลุยเจลีกหนึ่งของญี่ปุ่น โดยมีรายงานว่ามาชาทาระอิชิเข้าไปพูดคุยกับเหงียนกวงดึก ด้วยการไปถามว่าเหงียนกวงดึกทำไมไม่ย้ายไปเล่นในเจลีกญี่ปุ่น พร้อมเสนอสตาร์ทีมชาติเวียดนามรายนี้ไปให้ทีมในเจลีกญี่ปุ่นหากเขาต้องการ แต่ทางเหงียนกวงดึกได้ตอบกลับว่ายังไม่มีวาสนา พร้อมกับขอบคุณมาชาทาระอิชิที่เมตตา สำหรับเหงียนกวงดึกกองกลางทีมชาติเวียดนาม ถึงแม้เจ้าตัวจะไม่สามารถทำประตูได้และแอสซิสต์ได้ในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ แต่เจ้าตัวคือคีย์แมนสำคัญ พาทัพดาวทองคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่สาม พร้อมยังติดทีมยอดเยี่ยมอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นไรพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ